โซ่กำลังร้องเป็นเพลงสุดท้ายครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมเดินทางไปทันทีเลย อ๋อไม่ต้องห่วงครับทันทัน ทันแน่นอนครับ รับรองประวัติผมไม่เคยเบี้ยวเรื่องงานครับครับครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับครับสวัสดีครับ เฮ้ยโทรเล่นจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาไป
ไปไหนอะ
ก็โซ่ต้องไปร้องเพลงต่อไงเล่า
ตอนตีหนึ่งเนี่ยนะ
เขาใช่สิมันเป็นเรื่องของงานนี่ อ๋อ อ่าเร็ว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 
ระวังนะโซ่ อย่าลงน้ำหนักแรงนะอย่าพลิกไปกันใหญ่
อ่ะ ลูก อย่าปวดไหมเนี่ย
ตายแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เต้นไหวไหมเนี่ยลูกฮะ
ฮะ
ไหวจ้าสงสัยเมื่อกี้หมุนผิดท่าพ่อมันก็เลยกำเริบอ่ะ
ก็จะไหวเหรอลูก
ไหวจ้ารีบไปเถอะพ่องานสำคัญกว่า
เอาไป
โอ๊ย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ ไม่ต้องเลยลูก อยู่นิ่งๆเลยนะ เอางี้เอางี้เอา เออหมดหมดนี่
เป็นไงบ้าง
อุ้มโซ่ไปขึ้นรถที อยู่นี่ลูก อ้าว อุ้มโซ่ไปขึ้นรถไง
ให้ผมอุ้มเขาเนี่ยนะ
ก็ใช่อะสิ ผมสั่งต้องต้องมาได้ยินเรื่องไงเล่าฮะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหมายความว่าคุณจะให้ผมไปอุ้มลูกสาวคุณเนี่ยนะ
พ่อไม่เอานะยังไงโซ่ไม่ให้ในนี่อุ้มหรอก
โอ้โหนี่ขอโทษนะแม่คุณแล้วคุณคิดว่าผมนี่อยากจะอุ้มคุณนักอย่างไง
ทำไมอุ้มฉันแล้วมาทำไม
ก็ แล้วคุณคิดว่าไอ้การการการที่คุณ
เอาเอาละเอาละเอาละไม่ต้องพูดไม่ต้องเถียงกันเลย พาโซ่ไปขึ้นรถ เราต้องรีบไปงาน นี่เป็นคำสั่งอ่ะ ฮะ ไป
ไม่เอาพ่อ
ดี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 ลูกผมขาเจ็บอ่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ยดีดีเว้ย
เป็นไงเก็บ ระวังนะคะ
เบาๆหน่อยได้ไหม
คุณก็ทำตัวเบาๆดิ
มันกระเทือน
กระเทือนแล้วไงเอาขึ้นไป
โอ๊ย โอ๊ย
คนอะไรเนี่ย ขอบคุณสักคำก็ไม่มีเลย
ไม่จำเป็น
<laughs> รีบไปกันดีกว่าไหมคะเดี๋ยวจะไม่ทันเอานะคะ
อย่าปากมัน
อย่าไปลูก
พี่ตุ๊กติ๊ก
โถ่ เอาไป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  ได้ก็ดีใจเสียตังค์เว้ย มานี่มานี่ ไปแลกเงินสดมาแสนดิ เงินสดนะ แจกไพ่ แจกไพ่ดิบอกให้แจกไพ่ไง เฮ้ย นี่ดูแล้วหนาวะ เฮ้ยคนอย่างกูนี่ไม่เคยเช็คเด้งเว้ยคนเสียไม่อารมณ์ดีเว้ยไปไปแลกตังค์มาไป
ได้
ไปไปแลก แจกไพ่ แจกดีๆนะ
ตลกจริงเว้ยคนเราเนี่ย เวลาป่วยก็ไม่รู้จักพักเวลาง่วงไม่รู้จักนอนฟื้นอยู่นั่นน่ะร่างกาย
นายว่าฉันเหรอ
อะไร แล้ว ใครก็จะกล้าไปว่าคุณล่ะครับคุณผู้หญิงฮะ แต่ผมจะสอนอะไรให้นะ ไอการทำงานเนี่ยมันดี ทำไปเถอะ แต่ก็ต้องรู้จักพักบ้างไม่ใช่ทำเข้าไปทำเข้าไปเพื่อจะเอาแต่เงินน่ะ รู้จักพอบ้างสิ จะโลภไปถึงไหน นี่
นี่
ร่างกายมันจะไม่ไหวเอารู้ไหมแล้วพอถึงวันหนึ่งเนี่ยคุณจะไม่ได้ใช้เงินที่คุณหามาเลยนะ
นายไม่รู้อะไรอ่ะอย่ามาเที่ยวสั่งสอนชาวบ้านก็ดีกว่านะ
ผมเนี่ยนะไม่รู้อะไร ผมรู้ทุกอย่าง ผ่านมาหมดแล้ว รู้ลึกซึ้งซะด้วย
เหรอ แล้วรู้เหรอว่าการที่ต้องดูแลคนเป็นร้อยอ่ะมันต้องรับผิดชอบมากแค่ไหน ที่ฉันต้องทนเจ็บทนป่วยเนี่ยนะว่าฉันต้องดูแลคนในวงฉัน ถ้าฉันไม่ทำงานสักคนเนี่ยเขาจะเอาเงินที่ไหนกินที่ไหนใช้ นี่ยังจะแฟนเพลงฉันอีกล่ะ เขาอุตส่าห์เสียเวลาเสียเงินมาดูฉันอะฉันไม่ต้องสนใจพวกเขาเลยใช่ไหม คนไม่มีความคิดอย่างนายอะคิดอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ดีใจนักหนา กลับมาบ้านเรา ห่างไกลใจเหงา เฝ้าอดทน คิดถึง กลิ่นคลองท้องทุ่ง กลิ่นดอกบัวริมบึงใจเฝ้าถามถึง รอวันกลับมา ออกไปตามฝัน ทำงานแสนไกล จะอยู่แห่งไหน ได้แต่คอยห่วงหา ได้มาพักเหนื่อยพักหัวใจอ่อนล้ากลับคืนบ้านนา ที่จากมา แรมปี บ้านของเรา แม้มันไม่โตไม่ใหญ่ แต่จะมีที่ไหนไหน อุ่นใจเท่านี้ ใต้ร่มชายคาหลับตาก็นอนฝันดี กี่เดือนกี่ปี ไม่มีเปลี่ยนผัน ดีใจนักหนา กลับมาบ้านเรา อยากนอนดูดาวปล่อยให้ใจหลับฝัน
เออเออเออเอ้ย ถึงนาทีเว้ย โอ้ย เอ้ย อ้าว ไม่ลงเหรอ แมงกุล เร็วเร็วถึงบ้านแล้ว เอาลงดีๆลง เออ ดีๆอ่ะ
ขอบคุณ
อืมอืมอืม อ้าวอ้าว เออยังไม่หายงงเงียอีก โอ้ย ไอ้โซ่ อ้าว เฮ้ย
อืม อ๋อพี่ติ๊กอะอย่าเพิ่งกวนหนูสิพี่ติ๊กอะอย่าเพิ่งกวนให้หนูนอนต่ออีกหน่อยนะนะให้หนูนอนต่ออีกหน่อยนะคะอ๋อ
เฮ้ย
ไป พ่อถึงไหนแล้วคะ
ก็ถึงบ้านแล้วสิ เอ
อ้าว
อ
อ้าวถึงแล้วเหรออ้าวลูกซ้อเตือนเตือน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ซ้อซ้อถึงละ
นี่นี่นี่ ไม่ต้องเรียกเลย มันหลับมันไม่ไม่ตื่นหรอก
เอา พี่แล้วไม่เรียกจะให้โซ่มันนอนอยู่นี่เลยได้ไงล่ะ
เอาน่ะเดี๋ยว
อ้าวแล้วจะทำยังไงอะ
เออ เออ เออ
หืม
เออ เฮ้ย เออเออ อืม เออ
พี่ อย่างงั้นฉันขอขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวหน่อยนะมันเหนียวตัวไงไม่รู้
เออเออเออ
ง่วงนอนด้วยอ่ะ
เอออย่าบ่นเลยนะ